สวัสดีครับ เชือกกล้วย channel ครับ มื้อนี้ อากาศเย็นๆ ฝน ตกปล่อยๆนะครับ เดี๋ยว หา กับข้าวแลงก่อนครับผม ฝนกำลังมาครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มาอยู่แต่มันยังบ่ทันแห้ง สิขออนุญาตหาแนวกินแลงก่อนครับ ขั้นแรกเราต้องหา คันเดี๋ยวไปตกปลาก่อนครับ เส้นเบ็ดเข้าใส่คันไดว่า ชิมาโน่นะครับ เฮาก็ คันของเฮาก็เป็น อะไรวะ บ่แม่นไดว่า ตอนนี้เฮาขาดทุน ใส่ไม่กินนมเฮียมันอยู่ ทุนเฮามื้อนี้ก็ เป็นทุนเฉพาะกิจครับ เฮาสิใส่เฉพาะใส่เทื่อเดียวนะครับ ทุนแบบนี้ ใส่ละทิมนะครับ ใส่รวย คันเบ็ดไดว่า นะครับ คัน ทุนนี่ก็สิมัน ทุนดรโก้ โฆษณาให้เพิ่นก่อนหน่อยนึง เราเห็นเราสิว่าบ่มีดอกแนวนี้ของข่อย แล้วก็ เผาด้านล่างนะครับสำหรับผู้ที่ อยากตกปลาง่ายๆนะครับ เผาด้านล่างแล้วก็บี้ให้มันเป็นกลมๆหนึ่งสินะครับ บี้ให้หลอดเป็นกลมๆแล้วก็จุดด้านบนนะครับ จุดด้านบนหลอดเนี่ยก็บีบปุ๊บ เนี่ยอากาศจะบ่เข้าแล้วครับ โอเค เอาใส่เป็นทุนตกปลาได้ อุปกรณ์ต่อไปก็คือ ยางครับ เฮาสิเฮ็ดแบบง่ายๆ คือเฮาสิมัดเอา ง่ายๆเลยนะครับ กะระยะเลยว่าสิให้มันลงลึกส่ำใดนะครับ มัดใส่ลวด ง่ายสุดล่ะ ให้กันก่อน กัดยางให้ขาดแล้วก็มัดเลยครับ นี่ เรียบร้อย ตัดออกจากหน่อย นะ มันงาม จำเป็นครับขออนุญาต นี่นะครับ ตอนนี้เขาก็มี เบ็ดตกปลาเรียบร้อยนะครับ ทุ่นเขาก็สามารถตั้งระยะได้นะครับลูดลงก็ได้ลูดขึ้นก็ได้ครับ คัน อะไรวะ ทุ่น ด็อกเตอร์อย่างสักอย่างละครับนี่ <laughs> ไปครับไปเบิ่งกันมันจะเป็นยังไง คิดครับ ครับ ปลาที่เฮาซิล่ามื้อนี้ก็คือ ฉลามน้ำจืด ปลาขะแยงครับ กินแรงต้องปลาขะแยงปลาเข็งครับ เหยื่อที่เฮาที่ใส่มื้อนี้ก็คือ สแต็กดีอ๋อโมแมนครับ <laughs> ใส่เดือนครับ เหยื่อครอบจักรวาล อึบอึบ มาแล้วมาแล้ว ตัวแรกครับผม อาหารเย็นเรามาแล้ว ตัวแรก แทงมือข่อยสา ครับ แล้วก็ ต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวลองเอาเหยื่อเก่าลงก่อนนะครับว่ามันได้กินบ่ เหยื่อเก่านี่ล่ะ เป็นแนวใด ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่อุ้ย หลุดนะครับแต่ว่าก็ตกลง ตัวที่สอง Little Shark ฉลามน้อย แกงใส่กับ หน่อไม้ส้มครับ กินเลยพี่น้องกินนะครับพี่น้อง ฮึบ ถือของง่ายด้วยครับบานนี้มันเป็นปลายังน้องบานนี้ ปลายัง ก็ขอมันก่อครับ เอามันเกี่ยวยังมัน ปลาตองครับปลาตองมันเกี่ยวหญ้า ปลาตองมันเกี่ยวหญ้าครับผม ออกแล้วออกแล้วหลุดบ่หลุดบ่หลุดขึ้นมาแล้วหลุดขึ้นมาแล้วครับผม โอ้ยเย่
ปลายัง
ปลาตองครับผม กินใส่เดือนนะครับ คาดว่า คือสิแล้วแรงแล้วบานนี้โอ้คือกินเลิกเถอะเนาะ บ่ได้นะครับ โพดบ่ได้ครับแนวนี้ กินเลิกขนาดนี้ มันต้องเลย ปลดสาย เดี๋ยวนะครับขออนุญาต
พัน ขอบคุณ
มันต้องเลย ใส่แนวปลดครับมันกินเข้าไปในท้องมันเลยครับ โอ้ คือบ่ออกแล้วครับอันนี้ โอ้มันกินเลิกแห้งครับ โอ้ น้ำนิ้วมือก็ไหลครับลูก ออกมาแล้วครับ ปลาตองนะครับผมตองบาทโอ้โหจะได้กินมันตอนมันรุดนี่ละ มันจะว่าได้กินกันแล้วบ่แล้วแรงตอนนี้ละ เฮ้ยรุดครับเกือบบ่แล้วเกือบบ่แล้วแรง เอาละครับ ลาบปลาตองนี่คือสิโอเคละ หาปลาแนวอื่นบ่แล้วแรงดอก โอ้พี่น้องครับ นะครับมีสิ่งหนึ่งที่หลายคนเคย ถามนะครับ เนี่ยผมให้เบิ่งไกลๆเลยนะครับ ปลาตองตัวนี้นะครับ ปลาตองตัวนี้ กำลังไข่นะครับ คือว่า เพิ่นอมไข่ไว้นะครับ เพิ่นอมไข่ไว้ นะครับเหลียวเบิ่งเข้าไปล่ะเห็น จังหวะนี้ก็ขออนุญาตครับท่าน ขออนุญาตปล่อยก่อน ไปกินอย่างอื่นซะนะครับ ปล่อย สิ่งที่เขาได้ก็ นี่ครับ ปลาตองไข่เขาก็บ่กินก็ได้ เขากินปลาขะแยง ขะแยงบ่ไข่ครับแต่อยากให้มันไข่เอาไปถิ่มไว้2 มื้อไข่ครับ บ่ต้องถึง2 มื้อมื้ออื่นเช้าก็ไข่แล้ว ครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ก็คือสิเอาแค่นี้ก่อนนะครับ กะว่าสิมา เอาปลาขะแยงไปแกงใส่หน่อไม้ส้ม ก็ได้บ่สมกับที่คิดไว้นะครับ ได้ตัวสุดท้ายขึ้นมาเป็นปลาตองก็เห็นไข่อยู่ในปากก็เลยปล่อยลงไปครับ ก็เอาไว้โอกาสหน้านะครับ ตอนนี้ก็ คือสิไปหากินแนวใหม่ก่อน สำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามครับ ให้กำลังใจคนเฮ็ดคลิปนะครับ อาจจะเป็นวิชาการบ้างเป็นเนื้อหาความรู้บ้าง แล้วก็เป็นบันเทิงบ้างก็ต้อง สมๆกันไปเนาะพี่น้องยังไงก็ขอฝากเชือกกล้วย channel ครับผมขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามขอบคุณครับ